ไม่ลองไม่รู้ ไม่ต้องวัดกันดูสักที
วิ่งหนีไหมเนี่ย สวัสดี
สวัสดีครับและนี่คือรายการถ้าคุณแน่อย่าแพ้ป
สวัสดีค่ะ
.สี่ สนับสนุนรายการโดย My Milo Active B ทรี วันซีเรียลผสมธัญญาหารและ Honda รุ่นปี สองพันแปด ทุกรุ่นพร้อมรองรับน้ำมัน อี ยี่สิบ ครับ
อุ้ยปากกาหนูหายอ้าวอยู่นี่
เมื่อกี้เดินตามน้องๆทันไหม
ก็เกือบไม่ทัน
เกือบไม่ทันนะครับอ้าวเช็คชื่อก่อน น้องเฟรม
สวัสดีค่ะ
น้องก๊อฟ
สวัสดีครับก๊อฟครับ
น้องเปิ้ล
สวัสดีครับปูนครับสวัสดีค่ะจินจินค่ะสวัสดีค่ะครับค่ะ
น้องเจน น้องฮาบ และน้องแมม
สวัสดี
วันนี้เดินออกมาท่าทางกระชุ่มกระชวยนะ
ค่ะ
อีกสี่ข้อนี้สบายๆเลยใช่ไหมวันนี้
มีเพื่อนช่วยสามค่ะ
โอ้นี่เขาเรียกว่า พกมาตุงเลยนะยังไม่ได้ใช้เลยความช่วยเหลือเนี่ย
พกมาตรง ใช่
เป็นคนอื่นเขาอิจฉานะเนี่ย
นะคะ
อืมเขาเรียกว่าใช้อย่างประหยัด
ต้องนิดหนึ่งพี่เพราะว่าเหลือหลังๆที่เหลืออยู่เนี่ยถ้าทางจะตอบไม่ได้
บาง หลังๆนี่กะใช้เต็มที่
ใช้เต็มที่
เลือกเพื่อนเลยแล้วกัน จริงๆครับสองคน
อาจินจิน
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
จริงๆปกตินี่ถนัดอะไรเป็นพิเศษไม่ถนัดอะไรบ้างไหมลูก
ก็มีบ้างค่ะ
ขนาดอะไรคะลูก
ก็ถนัดภาษาไทย ศิลปะดนตรี แล้วก็การงานเทคโนค่ะ
เจอกัน
อ่ะอีกสี่ข้อต่อจากนี้ไป กับความช่วยเหลือทั้งสามแบบไม่ได้ใช้เลยจะทำให้ก้าวไปสู่ข้อที่สิบได้สบายๆหรือเปล่า เลือกเลย
การงานเทคโนโลยีป สี่ การงานเทคโนโลยีภาษาไทยป สี่
เชื่อจิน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 บอกเอาการงานและก็เทคโนโลยีป สี่
การงานเทคโนโลยีป .สี่ สองหมื่นบาทครับ ฮาร์ปจะใช้ผ้าเนื้อบางเบาและลุยง่ายเย็บเสื้อจะต้องใช้วิธีเย็บด้วยตะเข็บกลมหรือตะเข็บเข้าถ้ำเพื่อให้เสื้อทนทาน
คือผ้านี้จะลุยง่ายถูกต้องไหมคะ ลุยง่ายก็จะต้องใช้วิธีเย็บยังไงเพื่อที่ จะทนแล้วมันก็ไม่
เพื่อนตอบแล้ว
ดูจากแววตาของจินจินแล้ว ใส่แว่นตาด้วยต้องเป็นเหล็กเรียนดี <laughs> เอ่อ ถามเพื่อนดีกว่าขอถามเพื่อนก่อน
เอาถามเพื่อนใช่ไหมอ้าวกด
ค่ะ
กดจะถามจริงๆว่าจริงๆตอบว่าอะไรนะครับ
ค่ะขอถาม
จริงๆตอบว่าไงลูก ตะเข็บเข้าถ้ำ
อ่ะโอเคค่ะตอบ
ครับว่า
ว่า เอ่อใช้ตะเข็บเข้าถ้ำค่ะ
ก็คือถือว่าเชื่อน้องจินจินแล้วกัน
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ตอบว่าใช้ตะเข็บเข้าถ้ำครับ และเพื่อให้เสื้อทนทานนะครับ ใช้กับผ้าบางเบาและลุ่ยง่ายด้วยเนี่ยควรจะเย็บด้วยวิธีตะเข็บ เข้าถ้ำนั่นแหละครับ ตะเข็บกลมหรือตะเข็บลวดเนี่ยนะครับเป็นตะเข็บที่นิยมใช้ในการเย็บกางเกงแพรกางเกงชาวเลผ้าสิ้นผ้าถุงสบงจีวรมีลักษณะกลมหรือเหมือนเส้นลวดนะครับ
อ๋อที่เป็นอย่างนี้
ส่วนตะเข็บเข้าถ้ำเนี่ยเป็นตะเข็บที่เหมาะสำหรับผ้าที่มีเนื้อบางเบาและลุ่ยง่ายเพราะจะเป็นการเก็บริมผ้าที่จะลุ่ยด้านในเป็นตะเข็บที่มีการเย็บสองครั้งด้วยกัน
ขอบคุณมากค่ะน้องจินจิน
รอดไปจริงๆ ถือว่าข้อนี้ช่วยได้เต็มที่เลยนะคะอ่า สามข้อกับสองความช่วยเหลือ สบายๆดูคำถามเลย
ศิลปะดนตรีป .สี่ ภาษาไทยป .สี่ ภาษาไทยป .สี่ ภาษา
อ่ะภาษาไทยป .สี่ ค่ะ
ภาษาไทยป .สี่ สามหมื่น บาทนะครับเป็นคำถามจากทางบ้านนะครับจากคุณธนชัดจรัสศิลปชีพแขวงลำผักชีหนองจอกกรุงเทพนี่เองครับ เครื่องใช้จำพวกทัพพี ทำด้วยกะลาด้ามเป็นไม้คนสมัยก่อนใช้ตักแกงเรียกว่าอะไร
ก็มันเรียกว่าทัพพีมันจะต้องเรียกอะไรอีกล่ะคะพี่ ตายดีกว่า เครื่องใช้ชมพู่ทัพพีทำด้วยกันละ
เดี๋ยวนี้ทัพพี เมื่อก่อนไม่รู้ว่ายังไง ถึงมาถามไง
เครื่องใช้จำพวกทัพพีทำด้วยกะลา ด้ามเป็นไม้
อ่ะเพื่อนตอบ
ยากอ่ะ ขอเชื่อเพื่อน
เชื่อเพื่อนนะครับ
เชื่อเพื่อนค่ะ
เพื่อนตอบอะไรตามเพื่อนไปเลยขอดูเพื่อนสี่คนก่อนดีกว่า ไม้ตักที่ตักแกงกะลาจวัก คำตอบคือจวัก
อ๋อจะหวัก
จวัก จะตวักก็ได้ จ่าหรือกระจ่าก็ได้ ซึ่งคือเครื่องใช้ตักข้าวและแกงทำด้วยกะลามะพร้าวมีด้ามรูปคล้ายทัพพี นะ ตวักจ่าหรือกระจ่าก็ได้ครับ ตอนนี้ อยู่ที่น้องจินจินแล้วนะครับ จินจินตอบว่าไงครับ จวักครับ
ขอบคุณมากนะคะ
จินจินคะขอบคุณนะคะ
จริงๆเก่งมากค่ะขอบคุณนะคะ
ยอดมากเลย อีกสองข้อ ยังมีความช่วยเหลืออยู่นะครับน่าจะได้หรือไม่ได้ยังไม่ทราบเดี๋ยวเราพบกันครับ